สวัสดีครับ นี่มานี่ดีกว่า เมื่อกี้ทำถ่ายคลิปไปแล้ว ไม่ไม่ดังนะ นี่ อันนี้ได้มาจากGUNPLA Supremeนะกล่องเมื่อกี้นั่งแกะกันนะกล่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะโรงงานเขาส่งมานะครับผมนี่ ได้มาจากเพจ GUNPLA Supreme กับตัวนี้ ซี ดี ศูนย์สาม นะครับผมนะหน้ากล่องมันเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยโคตรเท่ตัวนี้เป็นงานสำเร็จรูปนะครับผมเอามาแกะให้ดูเล่นๆนะนี่มีโปสเตอร์มาให้เดี๋ยววันสองวันนี้ทำรีวิวนี่มาแกะดูดีกว่า นี่ยังจ้าบดูดินี่ ผู้ของมันนะอันนี้ปีกหลังของมันนะอลังการที่เป่งเลยเป็นอาวุธแล้วก็มีไหล่นี่ดู action base ดิดูดินี่หงแดงลิเวอร์พูลอลังการงานสร้างหัวมีมาให้หน้ามีมาสองอันนะแล้วก็ตัวของมันเน่แล้วดูเคียวนี่เคียวอันเบลเลอร์เลยนะโคตรใหญ่โคตรจ้าบอลังการงานสร้างน้ำหนักก็หนักใช้ได้นะเอาเป็นว่าให้ดูแวบๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฮียตอนนี้มีเดี๋ยวต้องรีบทำไอ้ดีแปะ decal น้ำตัวหลายหลายตัวเดี๋ยวมาให้ดูตอนบ่ายๆแล้วกันวันนี้เห็นมาส่งแต่เมื่อวานแล้วเฮียก็ยังไม่ว่างเอามาป้ายยาอันนี้โรงงานเขาส่งมาก่อนที่จะมีวางจัดจำหน่ายนะครับถ้าใครอยากได้ก็ไป pre-order เขาแล้วเดี๋ยวเรื่องของการรีวิวอันนี้น่าจะรีวิวเร็วเพราะว่ามันเป็นตัวสำเร็จรูปมันไม่ต้องประกอบไงครับผมนะถ้าใครชอบก็ติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาแกะกันกับเจ้าตัวนี้นะอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปหารายละเอียดแล้วก็ราคงราคานะครับผมเดี๋ยวถามจากเพจGUNPLA Supremeส่งมานะนี่นี่ข้างหลังมันเป็นแบบนี้อ่ะช่วงบ่ายทำงานก่อนช่วงนี้เงียบดีชิเป่งเลยไป let's go บายบายเจอกันจ้ะ
Two hours later.
มาช่วงบ่ายนี้เราจะทำอะไรเราจะทำอันนี้มีอยู่สองอย่างสามอย่างก็คือว่าเดี๋ยวตัดดีตัดเส้นตัวแอเรียลนี่ตัดไปแล้วนะเดี๋ยวมามาไล่เช็ดแล้วปล่อยให้มันแห้งอยู่แล้วก็เมื่อวานนี้ผมประกอบการจากเมื่อวานนี้บางพ่นแล้วก็ตัดเส้นไปนะครับผมแอเรียลในส่วน part สีขาวแล้วก็เมื่อคืนนั่งพ่นเอ่ออันนี้ไปนะครับสี backpack ของมันก็จะประมาณนี้แต่ยังไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะมาบังพ่นในส่วนของที่มันเป็นพวกสีขาวพวกอะไรเงี้ยนะมานั่งคิดนะครับผมในพวกของตัวมิลาโซของตัวแอเรียลแล้วก็มานั่งติด decal เอา decal มาจากบ้านนะครับผมเอา decal มาเอ๊ะแผ่น decal อยู่ไหนวะแผ่น decal อยู่ไหนวะนะเดี๋ยวหาก่อนหรือว่าเราลืมนะไม่น่าจะลืมนะอ๋ออยู่นี่นะแผ่น decal อยู่นี่ครับผมนี่นี่แผ่น decal มันให้มานะครับผมเดี๋ยวก็จะมานั่งไล่ดูเพราะว่าเราต้องเปิดในในเว็บไซต์ของ G Rework นะครับผมเพราะว่าเป็น decal น้ำของ G Rework มีหลายอย่างที่จะได้ทำหลายเรื่องเลยคือแบบปวดหัวลุมเล้ามากๆแล้วก็ไหนจะเลือก งานส่งประกวดก็ยังไม่รู้ว่าจะทำดีหรือไม่ หมดกำหนดในการสมัครอยู่ที่สิบสองนี่เองนะแล้วก็เออมันมีของมาส่งอีกอันนึงอ้าวไหนขอดูก่อนนะเดี๋ยวมาให้ดูอันนี้ นะก่อนหน้านี้ มันมี ที่เฮียไปที่ เมเจอร์นะครับผมนี่ นะมันยังมีอยู่นะครับผมอันนี้ขอบคุณทางเมเจอร์มากนะครับส่งมาให้รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมถังป๊อปคอร์นนะอย่างที่เคยให้รายละเอียดไปนะมันก็มีขายอยู่ที่ นี่เมเจอร์นะครับถังป๊อปคอร์น rx เจ็ดสิบแปด นี่รีวิวให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าทางเมเจอร์เขาส่งมาขอบคุณมากเลยนะครับผมนี่นะรายละเอียดก็คือหนึ่ง นี่แบบนี้อ่ะเฮียให้ดู นี่นะอ่ะเฮียมีให้ดูนี่แบบนี้เหมือนกันนะครับนี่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  นี่เหมือนกันนะครับข้างบนก็จะเป็นฝานี่กันดั้มแบบนี้นะนั่งได้ นะครับนี่เมเจอร์ซินิเพกเป็นถังแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับรายละเอียดก็จะมีอยู่ใน แฟนเพจหรือเว็บไซต์ของเมเจอร์ก็ไปสามารถไปซื้อได้เป็นเจ้าข้อเจ้าของกันได้ผมบอกได้เลยว่าอันนี้เก็บไว้เป็นแบบ เก็บของได้นะเนี่ยลาย อี เอฟ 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 นะครับผมนี่ rx เจ็ดสิบแปด แล้วข้างบนก็เป็นฝานิ่มๆแบบนี้เราถือของไปนะหรือเอาไปปิกนิกไปแคมป์อะไรเงี้ยได้หมดหรือว่าจะเก็บหุ่นกันดั้มหรือเก็บอุปกรณ์เก็บของกันดั้มเนี่ยได้หมดเลยนะครับผม ไม่แพงวันนั้นเราไปซื้อเท่าไหร่นะห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทนะ เออนะฮะรายละเอียดที่เฮียขึ้นไว้ให้ดูนะบอกได้เลยว่าจ้ามากใครอยากได้ไปที่เมเจอร์นะจ๊ะขอบคุณเมเจอร์ส่งมาให้รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เฮียก็ไปซื้อมาเพราะความอยากได้ก็อยากได้ก็เลยไปจัดมาก่อนนะครับผมนี่จับจ้าบเลยนี่นี่เป็นถังเหมือนถังสีแบบนี้เลยนะครับผม อย่างเท่ อย่างเท่โอเคขอตัวไปประกอบกันดั้มต่อดีกว่านะครับผมไป bye bye นะรายละเอียดใครไม่มีไปซื้อได้นะครับผมที่เมเจอร์เดี๋ยวขึ้นให้ราคาเท่าไหร่เหมือนมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับไป ของมันต้องมีอีกจ้านี่
A few moments later.
นี่กำลังจะนั่งติด decal ปรากฏว่ามาร์คเซตเตอร์มาร์คซอฟเตอร์อยู่บ้านครับผมก็เลยต้อง นี่เลยเข้าไปที่แฟนเพจ อ่า tamiya นะครับผมอยู่ที่ RCA ก็อยู่ไม่ไกลกับเฮียเท่าไหร่นะครับเข้าไปที่ R เพจเขาแล้วก็เอ่อ ไปไปดูว่าอยากได้อะไรเราก็ พอทักไปใน inbox แล้วก็โทรไปนะครับผมบอกว่าต้องการมีสินค้าชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ไหมที่เราอยากได้เฮียก็เลยอยากได้ไอตัว Mark Softer กับ Mark Setter จริงๆมันมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เลยแบบเออโทรไปถามแต่ปรากฏว่านี่ ก็เลยไปซื้อไมค์ชุดหนึ่งเอาไว้ที่นี่แล้วกันนะ Mark Softer กับ Mark Setter ก็คุณสมบัติเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมก็คือว่าอ่า Mark Setter ก็คือว่าติด decal Mark Softer ก็คือว่าทำให้ decal มันนุ่มเข้าร่องโค้งแล้วก็มีคนแนะนำเป็นอ่า Mark Fit แต่คือว่า Mark Fit เนี่ยมันจะมี Mark Fit แล้วก็ Mark Fit Strong แล้วก็ Mark Fit Super Strong คืออันนี้ ถ้าเป็น Mark Fit มันคือเป็นเป็นสูตรน้ำมันอาจจะต้องพ่น clear ทับแต่ถ้าเกิด Strong มันก็อาจจะแน่นขึ้นแต่อันนี้มันเป็น Super Strong ก็เปรียบเทียบก็จะคือจะคล้ายอันนี้แต่คือว่าเดี๋ยวเฮียก็จะเอามาลองดูว่ามันต่างกันยังไงมันเอ่อ ไม่กัด หรือจะดีกว่านะก็แล้วก็ให้จ่ายเงินแล้วก็ให้มอไซค์ไปรับแล้วเขาก็ให้เนี่ยไอ้พวกนี้มานะครับผมแล้วก็พวกสีพวกอะไรเงี้ยแคตตาล็อกของมันนะสีของมันนะแล้วก็มีอุปกรณ์ทามิยาเขาก็ดีแล้วส่งมาให้แล้วมีอุปกรณ์ขายนะมีบูธสเปรย์พ่นมีที่ถ่ายรูปมีอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มานั่งดูอยากได้อะไรก็ถามเขาเผื่อจะได้ซื้อมาแล้วก็สีนี่พูดเหมือนกับแบบโฆษณาให้เขาเลยก็นี่มีสูตร enamel มีสีสเปรย์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเป็นเป็นคู่มือภาษาไทยนะมันจะบอกเลยเนี่ยข้อดีเลยเนี่ยดูดิ ไอตัวนี้ทำอะไรได้ตัวนี้ทำอะไรเป็นภาษาไทยเลยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยดีอันเนี้ยข้อมูลดีเนี่ยเป็นภาษาไทยคืออันนี้มาจากทามิยาเลยนะครับผมเป็นอันนี้ก็เหมือนกันคู่มือที่อุปกรณ์ก็เป็นภาษาไทยอันเนี้ยข้อมูลดีอันนี้มีประโยชน์มากนะอ้าว ไปติด decal กันดีกว่า <laughs> ไป
Tomorrow.
กระน้ำ กระน้ำ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ โอ้โหเมื่อวานไปเมกะพลาซ่ามาแล้วก็แวะไปที่คลองถมฝนตกครับผมนะ วันนี้เมื่อคืนนั่งพ่นสีไอตัว กันดั้มแอเรียล น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะทำไป แก้ไปปรับปรุงไปอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแต่ตัวนะครับผมอะไรกันดั้ม หันมามองหน้า วันนี้จะไปประกอบนะเดี๋ยวขอไปทำงานก่อนเพราะว่าตอนนี้ตื่นสายนะครับผมเที่ยงแล้วเที่ยงกว่าด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้อยากพักผ่อนให้เยอะๆนะครับผมแต่นอนดึกเหมือนเดิมนะฮะ มีหลายตัวที่อยากทำทำสีอยากทำแบบทำไปปีนี้คิดว่าคงไม่ไม่ประกวดนะครับผมอยากจะเก็บให้เต็มเหนียวไปเลยทีเดียวนะมี มีในใจแล้วนะเอาเป็นว่า ขอไปพ่นสีก่อนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปออฟฟิศแล้วก็ไปประกอบแอเรียลนะครับผมหนึ่งต่อร้อยไม่รู้ประกอบเสร็จแล้วมันจะสวยไหมเฮียก็ทำสีธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับผมไม่ได้อะไรมากนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันละกันนะครับขอไปทำงานก่อนนะครับผมใครไปเที่ยวไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังมาคุยกันหน่อยเด้อนะไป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 ขับรถก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็อันนี้ นี่ นะ ไม่รู้นะแสงไม่ค่อยดีนะช่วงนี้นี่ขี้เกียจจัดแสงนะอันนี้โล่มันนะเฮียเอามาทำสีจากที่เอ่อ รีวิวไปนานแล้วนะอันนี้เป็น full mechanic นะเห็นฐานไหมอ๋ออย่างเท่อันนี้ ทรี ดี Print นะแล้วก็ทำสีนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกันว่า ใช้ก็ใช้สี ผสมเองนะสีแบบพวกสี ผสมทินเนอร์ไม่ได้ใช้สีผสมเสร็จนะก็มีพวกสีเงินสี บรอนซ์สี gunmetal สีขาวสีเทาสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงอะไรประมาณนี้นะชอบดีนะครับผมแล้วก็มาวางอย่างนี้คือตอนนี้คือฝึกทำสีเยอะมากนะ เยอะแบบเยอะ สุดๆไปเลยนะแต่ก็ยังไม่ ได้ อ่า อะไรสักเท่าไหร่นะแต่คือว่าช่วงนี้คือมีมีสิ่งที่เราทำอ่าเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดู นี่ นี่เป็นไงสวยไหม อ่าไม่รู้อ่ะ สวยในมุมของฉันแล้วกันนะ นี่ติดดีคอไป นะแล้วก็ พวก สีที่มีอยู่ก็พ่น clear นะ clear ช่วยได้เยอะเลยนะฮะให้ให้แบบงานทูแบบเนี้ยบขึ้นสิ่งที่เพิ่มก็คือว่าไอ้ตรงข้อมือนะ ก็ใช้ ทรี ดี Print นะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้แล้วก็กระโปรงนะกระโปรงของเดิมเนี่ยมันเป็นอันเล็กนิดเดียวเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยนะอันนี้อันใหญ่กว่า อ่าอะไรประมาณนี้นะก็ อยากทำอ่ะถือว่าชอบนะก็เลยมานั่งไล่ทำไล่อะไรอย่างเงี้ยใช้ระยะเวลาประมาณก็สองอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ถามว่า ภูมิใจดีนะยิ่งทำคือเมื่อก่อนเฮียทำสีเว้ยก็คือเหมือนกับแบบว่าเราอยากให้มัน สวยเราก็รีบทำให้มันเสร็จๆไปแต่พอเวลาแบบไปตั้งใจทำจริงจังแล้วก็คือเหมือนกับแบบว่าเนี่ย เราต้องการให้มันแบบ มีความละเอียดความสวยงามมากขึ้นนะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวกลับไปวันนี้ก็ไปทำพวกไอ้นี่ต่ออะไรนะไอ้ไอ้ มิลาโซของมันอะ backpack หลังเป็น ทรี ดี Print เหมือนกันแต่ก็มีหุ่นตัวใหม่ที่จะทำต่อแล้วก็คือช่วงนี้จะเน้นเป็น high grade เมื่อวานไปเมกาพลาซ่ามาก็ ซื้อนี้มา นี่ เป็น จิมนะครับผม Sniper ทู เป็น high grade นะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันมี decal หรือเปล่านะ แล้วพอเราติด decal ที่เป็น decal น้ำที่แบบพวกของ G Rework อะไรเงี้ยสวยดีเหมือนกันนะมันก็เพิ่มรายละเอียดได้แต่คือเฮียก็จะเน้นแบบทำสีเนียบๆเดินลายเพิ่มติด decal อะไรประมาณนี้ช่วงนี้ก็จะ บ้าประมาณนี้แต่ก็ได้ความรู้อะไรเยอะแยะเหมือนกันนะถามพี่คนนู้นคนนี้แล้วที่สำคัญคือเดี๋ยวพอ เอ่อรู้เยอะเดี๋ยวจะมาทำคลิปว่าอะไรเป็นเป็นยังไงควรทำยังไงสวยๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันพรุ่งนี้คลิปหน้าบ๊ายบายอ่าเดี๋ยวเฮียจะมีทำ Action Base ขายนะครับมีหลากหลายแบบเลยทำจาก ทรี ดี แล้วก็สวยอะ่ะคือเอาไปยืนเอาไปคือมันเป็น option ยืนได้ด้วยแล้วก็ตั้งลอยได้ด้วยก็มีแถมเสาไปให้แต่คือว่าเดี๋ยวมาดูกันขอ พิจารณาแล้วก็ปรับในในในส่วนของ Action Base ที่มันควรที่จะเป็นแล้วมันสวยๆเอามาให้ดูแล้วเดี๋ยวมาทำแจกเอ่อทำขายเว้ยไม่ใช่แจกเป็นเซตนะมีสติกเกอร์มีเสื้อมี Action Base ก็ใครจะซื้อก็ได้ก็เป็นชุดแบบ high grade เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันนี้ไปแล้วจ้ะ ช่วงนี้ทำสีหนักมากบ๊ายบายสวัสดีครับเออมีคนถามเรื่อง บูธ บูธพ่นสีอ่ะเฮียก็มีสั่งเฮียเคยมีใช้อยู่แล้วอันหนึ่งที่ใช้ทุกวันนี้นะครับผมมันก็ดูรู้สึกว่ามันก็เก่าและลมก็ไม่ค่อยแรงแล้วแล้วก็ รู้สึกว่าเราพ่นบ่อยสีมันฟุ้งนะแล้วก็มีสั่งไปใหม่นะของ Vertex นะครับผมแล้วก็มีอีกอันหนึ่งสั่งไปเป็นม่านน้ำเดี๋ยวจะของมาแล้วมารีวิวทีเดียวเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยและเผื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะช่วงนี้จริงจังมากนะครับผมไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้เด้อสวัสดีครับ